สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลง preset ของ Adobe Lightroom นะครับ เริ่มเลยดีกว่า ถ้าเวลาเราเปิด Adobe Lightroom เนี่ย หรือ LR เนี่ยครับ จะเห็นว่ามีตรงเนี้ย มีแถบๆเนี่ยครับ ให้กดไปที่ Develop มันจะมีกล่องของ preset อยู่อ่ะ เนี่ย เห็นปะ ให้คลิกขวาครับ แล้วก็ new folder ขึ้นมา ในที่นี้ผมตั้งเป็นโฟลเดอร์ไปแล้วครับ ก็จะเป็น all presets เนี่ยครับ ทำยังไงให้กดไปที่ตัวหัวข้อเนี่ย โฟลเดอร์ที่เราตั้งไว้เนี่ย คลิกขวาครับ แล้วก็ import เข้ามา แล้วก็เราก็จะมาหา preset กัน ซึ่งผมได้ดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ อยู่ไหนนะ เนี่ย ก็ preset ที่ผมดาวน์โหลดมานี่ก็ฟรีจากเว็บนะครับ ทั่วไป เนี่ย เราก็จะได้ preset ออกมาเนี่ย เป็นอย่างนี้ โอ้ ต้องเอารูปอื่น ลองดู ก็เดี๋ยวสอนวิธี import ด้วยแล้วกัน import รูปภาพนะครับ มันจะได้ทั้งก็หาในโฟลเดอร์อย่างเงี้ย หรือไม่เราก็ไปหาในโฟลเดอร์อย่างนี้แล้วค่อยลากออกมาก็ได้ครับ ก็ถ่ายเล่นๆ เราจะเลือกมาสักภาพนึง นี่ของเกต ก็จบผมเองอ่ะ นี่ก็ได้มาภาพนึงครับ ให้กดไปที่ develop เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับ จะได้แบบไหน แล้วก็กดที่ preset ว้าว ก็ preset อย่างนี้มันจะเหมาะกับคนมากกว่ากับไอ้พวกเนี้ย ก็ลองใช้กันดูครับ ไม่มีอะไรละ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ